สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมว่า นี่ก็ผมจะมาตามหาเหรียญ50 ตังค์นะครับ ปีพ.ศ. 2530 นะครับ ที่ว่า มีเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับ แล้วก็หายากนะครับ ซึ่งผมก็บังเอิญไปเจอเหรียญ ที่เก็บไว้ นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า แต่ว่าผมก็ ไม่อยากจะค้นหาแล้วครับเนาะ หายาก นะครับเพื่อนๆแล้วส่วนใหญ่เหรียญตามพศที่เขาลงกันลงคลิปลงอะไรกันเนี่ย แบบ ชอบเอาเหรียญเลือกคอยกันเนี่ยนะครับ ที่เขาซื้อมีราคากันเนี่ย ผมว่ามัน ก็ลำบากแต่ว่าผมทราบมาว่า ภายในปีพศ 2570 เนี่ย ทาง กรมธนารักษ์เนี่ยจะเก็บเหรียญ ของ พ่อหลวงร.9 เนาะรัชกาลที่ 9 นะครับ เก็บเข้า คลังหมดนะครับเก็บเข้ากรมธนารักษ์หมดนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะ อันนี้ผม ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วครับเนาะ พ่อหลวงร.9 นะครับพระองค์ท่านทรง มี เขามี อะไร ทำ มีเป็นสิ่งที่แบบพูดยากอะครับ เป็นท่านแบบ เหมือนพ่อปกครองลูกนะครับ เสด็จพ่อร.9 นะครับ ทำให้ประเทศชาติเรานี่โอ้โห นานับประการนะครับ ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับผมก็ไม่คิดจะหาแล้วพศไหนก็ช่างเขา นะครับเพื่อนๆก็เป็นคลิปสั้นๆนะ มีทั้งเหรียญ50 ตังค์เหรียญสลึงนะครับ เนี่ยผมก็ไม่ค้นหรอกว่าจะต้องเอาพศไหนเนี่ย ผมมากองสองถุงสามถุงเนี่ย นะครับ ก็เป็นศิลปะนะผมเอาว่าเป็นศิลปะ ชนิดหนึ่งนะครับ ความงดงามของเหรียญนะครับ เพื่อนๆ ก็ โอ้โหไปนั่งค้นหา ก็สงสัยจะไม่ลำบากนะครับ เหรียญดำเหรียญเก่าอะไรก็มี แต่ความงดงามนะครับ ให้ดูเหรียญนะครับ เหรียญ50 สตางค์นะครับเอางามๆด้วยกัน อะไรสลึงกันเลยครับเพื่อนๆ โฟกัสหน่อยนะครับโฟกัสไม่เห็นเลย ใหญ่ๆหน่อย โฟกัสเห็นไหมเอ่ย อุ้ย เนี่ยครับความงดงามนะครับเพื่อนๆเนาะ อันนี้เป็นพระปฐมเจดีย์เอ้ยไม่ใช่ นครศรีธรรมราชนะครับ ในความงดงาม